สวัสดีครับ <coughs> เตาเผาถ่านแบบกลองเพลนะครับ ทดลองเผาครั้งที่ สิบเจ็ด นะครับ คลิปที่สอง การเผาครั้งนี้ทำสองคลิปนี้นะครับ การทดลองเผาครั้งที่ สิบเจ็ด นี้ความแตกต่างจากเตาเดิมก็คือ เผาที่อุณหภูมิเพียง แปดร้อยยี่สิบ องศา ก็คือไม่ต่อปล่องนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญก็คือผ่าไม้เป็นสีซี่นะครับ ที่ผ่านมาผ่าสองซี่ได้ผลดีมาก ก็เลยผ่าสี่ซี่นะครับให้เล็กลง นะครับ เพื่อว่าจะได้ เป็นถ่านไม้ไผ่แช่น้ำดื่มใส่ในขวดได้อะไรเงี้ยนะครับนั่นคือแนวแนวไอเดียที่กำลังทำ วางเรียงแบบตั้งนะครับ แล้วก็เตานี้ผมเราเรานะไม่ใช่ผมคนเดียวก็คือเป็นงานของนิสิตนะครับ เราก็เผาเกลือไผ่ด้วยนะครับ เผาเกลือไผ่ครั้งที่แล้วเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เอาดินอุดเหมือนกับที่ภูมิปัญญาเกาหลีเขาบอกนะครับ คราวนี้เราก็เอาดินปิด ปิดไอ้ตรงนี้ไปปิดอ่าเอาใส่เกลือแล้วก็เอาดินอุดนะครับ ใส่เข้าไปแล้ววางเรียงแบบตั้ง กราฟการทดลองเป็นแบบนี้ครับ <coughs> การ ใส่ไม้แบบผ่าสี่ซี่เนี่ยให้ผลการ เปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่ค่อนข้างชัดเจนในเส้นที่หนึ่งบนเพดานเตาเห็นไหมครับ เส้นสีฟ้าด้านบน คืออุณหภูมิจะค่อนข้างสูงครับ พอเปิดเตาอันนี้เป็นเป็นเวลา สิบเจ็ดชั่วโมงสามสิบหกนาทีนี่คือเป็นเวลาจาก สิบเจ็ดชั่วโมงเนี่ยเป็นเวลาจากเปิดเตานะครับ ไม่นับเวลาอบนะครับ เปิดเตาเสร็จปุ๊บก็รันไปเลยเห็นไหมครับ เวลาอบมาปุ๊บเปิดเตาปุ๊บพุ่งเลย แล้วก็อุณหภูมิขึ้นไปถึงสามร้อยนู่นนะครับสี่ร้อยนู่นนะ อันนี้ก็คือเอ่อ น่าจะอธิบายได้ว่าการผ่าไม้แบบสี่ซี่เนี่ยมันอบได้ดีขึ้น แล้วก็ติดไฟได้เร็ว แล้วติดก็ติดพร้อมกันด้วยนะครับ เพราะว่าผ่าสี่ซี่ทั้งเตาเลยนะครับ ผ่าสี่ซี่ทั้งเตาเลย นะครับ แล้วก็กระบวนการอุณหภูมิเส้นอื่นๆ <coughs> กลางเตา กลางเตาคือเส้นสีส้มนะครับ ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น แล้วก็เส้นสีเทานี่ก็คือจุดข้างล่างเตาใกล้ๆปล่อง ใกล้ๆปากปล่อง ไอ้ใกล้ๆตรงปล่องควันที่จะออกมานะครับ ด้านล่างเตาใกล้พื้นเตา สิบห้าเซนในเส้นสีเทาเนี่ย ก็ไปตัดกันอยู่ที่อุณหภูมิเจ็ดร้อยกว่าๆนะครับ เจ็ดร้อยสามสิบ แล้วก็ <coughs> ไปปิดเตาอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ปิดเตา การการเผาแบบไม่ปิดไม่ไม่ต่อปล่องเนี่ยจะได้อุณหภูมิประมาณนี้แหละครับ เจ็ดร้อยกว่า แปดร้อย แปดร้อยห้าสิบ ไม่เกินนะครับ ประมาณนั้น แต่ถ้าจะต่อปล่องขึ้นไปก็จะได้พันนะครับสำหรับเตากองเพล อุณหภูมิสีน้ำเงินนี่คือเฉลี่ยในเตานะครับค่อนข้าง smooth นะครับ ส่วนอุณหภูมิควันอุณหภูมิควันเนี่ยไอ้ที่ยึกยึกยือนี่คือลมนะครับอุณหภูมิควัน จะเห็นว่าเราปิดเตาอยู่ที่สี่ร้อย นะ ไอ้ไม่ใช่สิสี่ร้อยเกือบห้าร้อยนะครับ เกือบห้าร้อยนะครับห้าร้อย สี่ร้อยแปดสิบประมาณนั้น นั่นคืออุณหภูมิปิดเตานะครับที่อุณหภูมิที่ตรงนี้ ไปดูถ่านครับ ก็ <coughs> เป็นไปตามแผนก็คือเป็นขี้เถ้าเยอะพอสมควรในด้านใกล้ๆข้างหน้า เพราะว่าผ่าไม้เล็กไปผ่าสี่ ประสบการณ์ครั้งนี้บอกว่าไอ้ข้างข้างในเนี่ยผ่าสี่ได้แต่ว่าข้างหน้าเนี่ย ผ่าสองหรือไม่ก็เป็นไม้กลมนะครับเป็นไม้กลม ผมเพิ่งมาสรุปครั้งนี้เพราะเตาที่อันนี้เตาที่สิบเจ็ดเตาที่สิบแปดนี่ก็ไม่ยังไม่ได้ทำตามที่ผมว่านี้ เตาที่สิบเก้าเนี่ยคืนนี้กำลังเผาก็ทำตามนี้แล้วครับเอาไม้กลมมาไว้ข้างหน้านะครับ ไม้ข้างในก็ผ่าสองนะครับยังไม่ได้ผ่าสี่เพราะทำไมถึงไม่ผ่าสี่ ผ่าสองเนี่ยจะให้ฐานที่ตรงกว่าผ่าสี่จะโค้งนะครับแม้ว่าไม้จะเป็นไม้ ที่แห้งหมาดแต่มันก็ค่อนข้างโค้ง เนี่ยเห็นไหมครับโค้งผ่าสี่มันโค้ง ผ่าสองดีกว่า สำหรับไม้ไอ้โคนไม้ไผ่เลี้ยงที่ที่ ซื้อมาจากร้านกระท่อมเนี่ยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราปิดอุณหภูมิปิดเตาเร็วแปดร้อยยี่สิบก็ก็ได้ถ่านปริมาณเยอะพอสมควรนะครับ เอามาตัดนะครับตัดก็เป็นภาพด้านขวามือนะครับตัดออกมา เป็นชิ้นเล็กๆก็ได้เพื่อนหลายคนก็คงได้รับแจกรับไปนะครับ ใครยังไม่อยากได้ใครยังไม่ได้ก็เข้าไปในกลุ่มคนเผาถ่านกันแล้วกันนะครับแล้วก็ทักมาเดี๋ยวจะส่งไปให้นะครับแต่ท่านต้องส่ง ท่านต้องจ่ายค่าส่งเองนะครับ คุณภาพของถ่านก็อยู่ต่ำกว่าสิบโอห์มนะครับแม้ว่าเนี่ยครับถ้าเผาเกินแปดร้อยต่ำกว่าสิบโอห์มแล้ว เป็น ถ่านที่แช่น้ำดื่มได้นะครับ โอเคไปดูเกลือครับเกลือคราวนี้เหลือเยอะกว่าครั้งแรกที่ทำอ่าเพราะว่าเผาอุณหภูมิไม่สูงแล้วก็เกลือสวยด้วยนะครับเนี่ยละลายไปแล้วก็แห้งใหม่ อย่างลักษณะแบบนี้ก็หมายถึงว่าเกลือมันละลายก็อุณหภูมิอุณหภูมิจุดเดือดของเกลือมันอยู่ที่จุดหลอมเหลวของเกลืออยู่ที่แปดร้อยหนึ่งอันนี้มันก็จะเกินแปดร้อยหนึ่งอยู่แล้วนะครับ โอเคลาไปเท่านี้นะครับท่านที่สนใจก็ติดตาม ดูก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ